สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับป๊อปชัวร์อีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้ป๊อปชัวร์มีรถอเนกประสงค์ราคาน่ารักมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับตอนนี้ป๊อปอยู่กับเจ้า INNOVA นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะครับเกียร์ออโต้คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับผมซึ่งวิ่งเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้มีความคุ้มค่ายังไงครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับเพื่อนๆว่าคันนี้สภาพภายนอกนะครับเป็นยังไงคันนี้บอกเลยว่าสีบรอนซ์สภาพภายนอกกล้าพูดได้เลยนะครับว่าสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวสีตัวถังต่างๆนะครับสวยพร้อมใช้งานนะครับอ่าอย่างชุดไฟนะครับไม่แตกไม่ร้าวด้านหน้านะครับมีไฟตัดหมอกเดิมโรงงานมาให้ นะครับทุกอย่างเดิมๆสวยๆนะครับ ตัวล้อแม็กเดิมโรงงานอันนี้จะเป็นขอบสิบห้านะครับยางดอกลึกนะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับสามารถใช้งานได้อีกยาวนะครับยังนิ่มๆอยู่ อ่ามาดูด้านข้างนะครับมีเวทการ์ดมานะครับติดฟิล์มพร้อมใช้งานทุกอย่าง นะครับกาบข้างทุกอย่างยังอยู่คิ้วประตูอยู่สวยๆนะครับเดี๋ยวเราวนมาด้านหลัง ชุดจุดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผมตัวโลโก้ทุกอย่างยังสวยงามอยู่ชุดไฟสวยนะครับไม่ไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองนะครับ อ่า บอกเลยว่าคันนี้ถึงจะปีลึกแต่สภาพสวยๆเลย นะครับพร้อมใช้งานลูกค้าถ้าเข้าไม่เห็นคันจริงบอกเลยว่า ใหม่มากนะครับไม่สมกับที่เป็นปีลึกเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยบอกว่าคันนี้ คันนี้บอกเลยว่าภายในสวยๆนะครับไม่ช้ำนะครับพวงมาลัยไม่มีลอกนะครับชุดคอนโซลกลางต่างๆแดชบอร์ดนะครับปุ่มยังสวยอยู่ตัวหนังสือครบชัดเจนไม่ลอกนะครับไม่หลวม อ่าตัวคอนโซล สวยๆนะครับ บอกเลยสภาพใหม่ๆพร้อมใช้งานไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ แผงข้างต่างๆชุดเบาะนะครับเบาะหน้านะฮะ สวยๆไม่มีคราบสกปรกนะครับไม่ขาดไม่ยุ่ยนะครับฟองน้ำเต็มตึงนะครับ ภายในสีขาวสีครีมแต่ว่าสะอาดนะครับชุดผ้าหลังคาบอกเลยจริงๆรถอเนกประสงค์นี่จะต้องมีรอยต่างๆไม่ว่าจะเป็นรอยเปื้อนนะครับปากกาหรือว่าพวกคราบน้ำต่างๆนะครับเพราะว่า คนในครอบครัวใช้กันเยอะนะครับแต่คันนี้บอกเลยว่าสะอาดสุดๆเดี๋ยวเรามาดูตอนที่สองกันอีกทีครับ นี่เลย อ่าให้ดูความใหม่ก่อนครับพร้อมใช้งานจริงๆครับคันนี้ สวยๆ ไม่มีแทบจะไม่มีตำหนิเลยครับพร้อมใช้งานไม่มีรอยให้กังวลใจเลยเดี๋ยวมาดูตอนท้ายกันครับ นี่ อันนี้ป๊อปยกเบาะให้ดูนะครับว่าสามารถมีพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับเก็บของได้อีกเยอะเลยนะครับหรือว่าถ้าตอน ที่สามสามารถเอาเบาะลงมาสามารถนั่งเพิ่มเติมได้ด้วยแต่บอกเลยว่าคันนี้อเนกประสงค์จริงๆพร้อมใช้งานราคาน่ารัก นะฮะโล่งๆนะครับแอร์ตอนหลังแอร์ทั้งหมดมีสามตอนนะครับมีด้านหน้าตรงกลางและตอนหลังด้วย อ่าเย็นฉ่ำทั่วคันแน่นอนบอกเลยคันนี้
Yeah!
พร้อมเดินทางพร้อมใช้งาน อ่ะ เนี่ยครับ เสียงประตูทุกอย่างยังแน่นอยู่เลยฮะ กึบๆแน่นๆ โอเคครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางเมืองนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาพร้อมทดลองขับได้นะครับรถของเราตรวจสอบ สองร้อยแปดสิบ จุดก่อนขึ้นขายนะครับผมตัวรถพร้อมใช้งานลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับได้โชว์รูมเราอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์นะครับมุ่งหน้ามาทางสามแยกการไฟฟ้านะครับจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงโรงพยาบาลเปาโลนะครับรถคันนี้ผ่อนเพียงประมาณ หกพัน กว่าบาทลูกค้าท่านใดสนใจสามารถมาชมคันจริงได้เลยการันตีเลยครับรถคันนี้พร้อมใช้งานและสวยครับผมโอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม